เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้บริหารจริงๆผมเป็นผู้บริหารตั้งแต่อายุไม่เยอะนะครับ แปดปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นผู้บริหารระดับสูงฟังตำแหน่งก็จะเท่ๆนะแบบเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ ดี แท็ก เป็น Chief Commercial Officer นึกภาพตามก่อนนะครับผู้บริหารต้องหน้าตาประมาณประมาณ <coughs> หล่อๆเท่ๆนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตแบบผู้บริหารมากนะครับก็คือ <coughs> ทำงานหนัก กินเยอะนะครับแล้วก็ จริงๆบริหารได้ทุกอย่างเลยอยู่หัวโต๊ะแต่จะทำนู่นทำนี่ไปหมดนะครับแต่ ไม่บริหารตัวเอง นะครับผมเป็นคนที่กินแบบเรียกว่า อชีวจิต ก็คือกินแบบไม่ไม่กินผักผมไม่ชอบกินผักเลยนะครับคือผม กินแบบเนี่ยจะดูรูปดูรูปจะเป็นอย่างนี้คือเดิมเนี่ยตั้งใจจะโชว์ภาพนี้ก่อนแล้วบอกว่าคือภาพตอนแรกเป็นผู้บริหารตรงหน้าต่างนี้ใช่ไหมฮะแต่จริงๆอ่ะผมมาหน้าตาประมาณเนี้ย นะครับหน้าตาแบบประมาณเนี้ย เพราะว่ากินเยอะมาก คือ ไม่กินผักด้วยแล้วผมชอบกินขาหมูมันล้วน โอ้ เวลาไปกินขาหมูมันล้วนนะครับ ลูกน้องผมเนี่ยก็จะจะแบบ จะนับถือผมมากบอกพี่แมนมากเลยพี่กินขาหมูมันล้วนสองจานแล้วกินโค้กเย็นๆตามอีกลิตรหนึ่งผมกินประมาณนี้นะแล้วผมชอบกินบุฟเฟ่ที่โอเรียนเต็ลมากเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ฟอกราคือกินฟอกราทีสามสิบชิ้นอะไรเงี้ย คือกินฝอยทองทีหนาๆขนาดเนี้ยซึ่งมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะคือคือก็เป็นผู้บริหารที่ก็ทำงานหนักอ่ะออกกำลังไม่เด็กๆผมก็วิ่งได้กิโลนึงก็เหนื่อยแล้วไม่เคยไม่ไม่ได้เป็นผู้ออกกำลังอะไรแต่ก็โชคดีไม่เคยป่วย แล้วก็ เวลามันก็ผ่านไปน้ำหนักก็เคยขึ้นสูงสุดที่ประมาณสักเก้าสิบห้ากิโลมั้งแต่ก็มีคอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์มีไขมันพอกตับมีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยป่วยนะก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะครับ อ้วนไหมอ้วนนะครับบึบปึ๊บเลย รูปนี้เป็นรูปที่ ซาฟารีเวิลด์ แล้ว ลูกมองหากอริลลาไม่รู้คนไหนกอริลลาคนไหนพ่องงตัวใหญ่มากตอนนั้น ก็ แต่มันจะมีตอนนั้นก็อ้วนขึ้นมาเรื่อยๆ มันมีวันหนึ่ง วันวันดีเดย์เลยช่วงนั้นก็จะเครียดมาประมาณ สองอาทิตย์ละทำงานหนักประชุมโอ้ยตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากนะครับเรามีเรื่องหนักๆมาเรื่องฟ้องร้องเรื่องอะไรเต็มไปหมดก็ วันนั้นเที่ยงจำได้บุฟเฟ่ฟอกราที่โอเรนเตนเย็นก็ประชุมกับพี่ตีแมทชิ่งจำชื่อได้ด้วยที่บุฟเฟ่อีกละที่แชงกรีล่าเวลาผู้บริหารเขาชอบนัดกินข้าวเราก็บุฟเฟ่เราก็ชอบกินบุฟเฟ่ ก็ ระหว่างทางก็เหนื่อยๆกินกินไปหัวใจมันเต้นผิดปกติฮะคือมันมันแบบมือเย็นเช้าเย็นมันเหมือนจะเป็นลมหัวใจมันจะเต้นปุ๊บปุ๊บแบบไม่เป็นจังหวะและเร็วมากมันหน้ามืดหน้ามืดอ่ะผมก็เลย ตกใจเลยขอตัวพี่ตีกลับบ้านวันนั้นก็นอนในรถก็ ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรมากกะว่านอนแป๊บหนึ่งคงหายปรากฏว่ามันไม่หายมันมันแบบ มันเฮ้ยมันจะหัวใจวายไหมวันนั้นนึกว่าจะหัวใจจะวายพอดีผ่านบำรุงราษฎร์พอดีเลยฮะก็เลยบอกให้คนรถไป พาไปส่งที่บำรุงราษฎร์ไปถึงฟังอาการปั๊บเข้าเอาผมเข้า emergency เลยก็เสียบอะไรเต็มไปหมดข้างๆก็มีคนนอนแขนขาดเลือดออกอะไรคือนอนคือไม่เคยเข้าโรงพยาบาลตกใจหัวใจมันก็ตุบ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 แล้ว หมอ intern ที่เฝ้า emergency โทรหาหมอหัวใจว่าเอาไงดีพอดีหมอวันนั้นสองทุ่มกว่าหมอหัวใจกลับไปแล้ว หมอหัวใจก็เลยสั่งให้ผมเข้า ซี ซี ยู ครั้งแรก ซี ซี ยู มันก็คือ ไอ ซี ยู ของหัวใจครับ คือเวลาคนมันถึงนั้นมันจะจำแม่นผมจำแม่นเลยเวลาเวลานั่งไอ้นอนเขาให้นอนไปไอ้เตียงแบบ ปกติเห็นในหนังฮะแล้วมันจะเป็นไฟแวบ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 ก็ผ่านไปเรื่อยแอร์มันก็จะเย็นมากไม่รู้ทำไมต้องแอร์เย็นมากแล้วก็ก็จะมีคนที่หนาวหนาวจนแบบบางทีแบบเอ๊ะหนาวหรือว่าผ้าเขาปิดหน้าไปแล้วอ่ะคือมันก็เข้าไปยิ่งน่ากลัวมากเลยเข้าไปแล้วก็เข้าไปในห้องเล็กๆก็พยาบาลก็บอกว่าห้ามลุกนะคะอันตรายมากสายเต็มตัวไปหมดถ้าไปฉี่เนี่ยพยาบาลจะหิ้วปีกสองข้างไปคือเขาเป็น intensive care อย่างแบบสุดขั้วกลัวหัวใจวายผมก็คืนนั้นน่ะถ้าใครมีเหตุการณ์นี้จะนอนไม่หลับ ผมก็นอนไม่หลับแล้วมันจะมีความคิดเต็มหัวไปหมดเลย อย่างแรกที่คิดนะ ทำไมเราซวยอย่างนี้วะคือเพื่อนคนอื่นไอ้นั่นมันต้องหนักร้อยกว่าโลมันก็ไม่เห็นเป็นไรคือบางคนเห็นอายุเจ็ดสิบยังสูบบุหรี่อ้วนจะตายแล้วทำไมเราซวยขนาดนี้ทำไมทำไมเราโชคร้ายขนาดนี้วันนั้นเนี่ยคิดว่าเราโชคร้ายมากเลยเอ๊ะแล้วมันคิดคิดไปถึง หน้าที่การงานเฮ้ยเรา หน้าที่การงานเราก็ดีอยู่เลย ลูกก็น่ารักตัวเล็กๆอยู่ภรรยาก็ยังสวยมากตอนนี้ก็สวยอยู่นะครับก็เพราะภรรยาจะดูถ่ายทอดสดอยู่ก็ มันจะมันจะ ภาพมันจะ flashback เข้ามาโทษตัวเองคิดถึง แบบความรู้สึกต่างๆนะครับแล้วก็คิดถึงงานศพด้วยนะ คือปกติเราจะคิดคือถ้ามันช็อกหัวใจวายตายไปเลยเนี่ยเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันกระทันหันมากเพื่อนฝูงอะไรก็คงมากันนะฮะแล้วคงถามภรรยาผมภรรยาผมก็ยืนอยู่ข้างหน้ามั้งแล้วนึกภาพเลยแล้วเขาจะต้องถามภรรยาผมว่า เอ๊ะพี่โจ้เขา เป็นอะไรเสียเหรอเราจะต้องถามงี้ใช่ไหมแล้วภรรยาผมจะตอบว่าอะไรอะ ภรรยาผมตอบว่า พี่เขา มันจุกอกตายอะคือมันเป็นการตายที่ พ่อแม่คงแบบลูกชายคนเดียวฮะพ่อแม่คงต้องหนีไปต่างประเทศสักพักหนึ่งเพราะมันอายมากเราไม่ได้แบบไปช่วยเด็กข้ามถนนแล้วโดนรถชนอะไรเงี้ยเป็นฮีโร่นะผู้บริหารดีแท็กพาดหัวข่าววันรุ่งผู้บริหารดีแท็กมันจุกอกตายคือมันเป็นการตายผู้บริหารหนุ่มด้วยนะซึ่งมันเป็นอะไรที่โอ้โหยิ่งคิดยิ่งยิ่งเศร้ายิ่งทุกข์ทรมานความซวยหลังจากนั้นก็คือ ตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมา แปดโมงเช้าเลยตรวจสแกนหัวใจทุกอย่างไม่เป็นโรคหัวใจ ซวยคืออะไรรู้ไหมคือถ้าเป็นหัวใจก็บายพาสก็โอเคใช้ชีวิตต่อไปใช่ไหม หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นทั้งไวรัสอ่อนแอเครียดอะไรเต็มไปหมดเลย ก็ส่งกลับบ้านมียาให้กินนิดหน่อย ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันหายแล้วหรือเปล่าแล้วผมก็เลยมีอาการทางประสาทต่อเนื่องเป็นระยะเวลาเป็นเดือนเลยนะครับก็คือว่าคือเวลาเราจะไปในที่ไหนเนี่ยสมมตินั่งรถอยู่เราจะคิดแล้วว่าเฮ้ยมันมาไหมอาการนั้นมาแล้วมันจะมาแล้วผมจะต้องนอนตัวแบบคือยืดตัวไม่ได้เลยอะเหมือนหัวใจมันจะมันจะวายแน่ๆเลยมันต้องนอนเปรี้ยๆนอนขดอยู่บนเบาะหลังรถบ้างที่นั่งในที่ทำงานบ้างแล้ว กินข้าวเที่ยงบางทีก็ไปไม่ถึงต้องกลับทำงานทำได้แค่บางทีครึ่งวันผมทำงานวันเว้นวันคือตอนนั้นเขาไม่ไล่ออกก็บุญละคือชีวิตแบบจะหาทางออกไงไปดูจำได้ไปดูเดี่ยวของโน้ตอุดม ไปดูได้ครึ่งเดียวอะต้องออกมานอนขดตัวอยู่ข้างนอกอะบอกกลับเพอกลับเพอกลัวหัวใจวายภรรยาผมยังบอกเลยประสาทแล้วไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็มานอนอยู่ข้างนอกเหงื่อแตกเต็มตัวไปหมด มันไม่รู้คืออะไรอะฮะ ผมไปหาหมอหัวใจสามคนที่เก่งที่สุดทั้งสามคนบอกเป็นโรคประสาทหมด <laughs> ซึ่ง ไม่รู้มันจะแก้ยังไงมันเหมือนผมยกตัวอย่างเวลาเวลาผมเคยเป็นเวลาขึ้นรถทัวร์สมมติเราขึ้นรถทัวร์ไปโคราชสี่ชั่วโมงฮะ แล้วกำลังนั่งสบายๆคนขับประกาศวันนี้ห้องน้ำเสียเราจะปวดท้องขึ้นมาทันทีผมจะเป็นผมจะเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วมันมาหลอกตอนหลังผมถึงรู้เขาเรียกว่าโรค panic disorder คือคนเป็นเยอะมากนะเวลาอ่านเคสฝรั่งเนี่ย แล้วผมก็ทรมานตัวเองอย่างนั้น ทรมานบีบมันบีบทุกอย่างข้างหน้ามืดมนไปหมดร่างกายมันเป็นอย่างนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกอย่างมันบีบบีบบีบผมคิดว่าทำไมมันซวยอย่างนี้ทำไมมันโชคร้ายอย่างนี้คิดอย่างนี้ตลอดเวลาเป็นเดือนเลยนะฮะปรึกษาใครก็ไม่ได้ จนผมว่ามันถึงจุดที่ มันต้องทำอะไรผมว่าลองนั่งสมาธิก็ไม่ไม่ได้อะมันทำลองหาทางอื่นทางออกเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ได้ ทีนี้ผมว่าที่สำคัญสำหรับผมตอนนั้นคือผมอ้วน แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้โง่คืออ้วนแต่ไม่โง่เรารู้ว่าอะไรมันดีอะแต่เราก็ฝืนมันเพราะว่าเราชอบตามใจตัวเอง ในที่สุดผมก็เอาวะต้องทำอย่างที่คนที่เขาแข็งแรงทำแล้วกันอย่างแรกก็คือเริ่มกินผัก ผมก็กินผักแบบไม่เคยกินนะฮะเวลากินก็กินเหมือนยาคือไม่ดูมันเลยเอาหนังสือวางแล้วก็กินไม่ใส่น้ำสลัดไม่ใส่แรงสิ้นกินให้มันจบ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 ยัดยัดยัดเข้าไปแล้วก็ อย่างที่สองที่คนสุขภาพดีก็ทำอะไรออกกำลังผมก็เอาวะวันนี้ใส่ชุดไปวิ่งวันแรกวิ่งได้ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตร แบบฟังแล้วจะขำเลยร้อยเมตรจริงๆแล้วมันเหนื่อยต้องเดินกลับมาเหนื่อยมากเลยเหงื่อเต็มตัวไปหมดเหมือนคนอ้วนๆคนหนึ่ง แต่พอกลับมาสัก วันนั้นครึ่งวันเนี่ยไออาการนั้นมันหายไปมันไม่มา ผมก็เฮ้ยผมคิดเองเออเองเลยกินผักก็วิ่งมันคงช่วยมั้ง เออลองดูทำอีกทำอีกทำอีกทำไปเรื่อยๆกินผักวิ่งมากขึ้นกินผักวิ่งมากขึ้นเดิมกินมื้อเดียวกินมันสองมื้อวิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆยิ่งวิ่งยาวไอ้คิดไปเองว่าอาการนั้นมันยิ่งห่างห่างไปเรื่อยๆสองเดือนผ่านไปเนี่ยผมลดน้ำหนักไปสิบห้าโลโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะลดน้ำหนักน้ำหนักมันหายไปสิบห้าโลนะครับแล้วผมวิ่งได้เกือบสิบโลอ่ะ เออแล้วเหมือน Forrest Gump เลย <laughs> คือวิ่งวิ่งวิ่งทุกวันวิ่งเพื่อเพื่อให้ตัวเองมันมันรอดจากอาการที่เราเกลียดมันมากเลยอาการนั้นนะฮะแล้ว ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆมันมีบางช่วงเอ้ยผมก็รู้สึกผมแข็งแรงปกติแล้วอาการนั้นไม่ไม่มาแล้วมั้งสักปีสองปีเริ่มขี้เกียจกินไม่ดีเริ่มไม่วิ่งละแป๊บเดียวมาเลยวันนั้นปุ๊บมาเฮ้ยมาตกใจนอนตัวงอเหมือนเดิมเลยผมแบบผมหลังจากนั้นนะผมไม่กล้าเลยนะไม่กล้าเล่นกับเรื่องพวกอย่างนี้อีกเลยผมก็เลยวิ่งทุกวัน เกือบทุกวันแล้วกันวิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งห้าหกวันผมเกลียดวิ่งมากนะครับผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากไม่ชอบการวิ่งไม่ชอบเหงื่อออกไม่เคยทำมาในชั่วชีวิตเลยวิ่งเพราะว่ากลัวตาย ล้วนๆเลยผมวิ่งมาแปดปี วิ่งไปประมาณหมื่นกิโล ประมาณปี หนึ่งพัน กว่าโลอ่ะผมเคยจับพันกว่าโลวิ่งแบบไม่ได้กะจะไปแข่งอะไรทั้งนั้นวิ่งเพราะกลัวตายล้วนๆวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆแล้ว ไอ้การทำแบบนี้ วันนี้ มาพูดเท็จเนี่ยก็เลยได้ทบทวนตัวเอง เออแปดปีแปดปีเป๊ะเลยนะฮะประมาณเดือนช่วงนี้เลยนะแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง วันนี้อายุสี่สิบหก แข็งแรงที่สุดในชีวิต ไม่เจ็บป่วยอะไรมา มานานมากแล้วฮะคืออย่างมากก็เป็นหวัดนิดหน่อย ผมวิ่งได้ยี่สิบโลฮาล์ฟมาราธอนเมื่อเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือชีวิตนี้ไม่เคยคิดตัวเองว่าจะวิ่งได้แล้วพอมันวิ่งได้อันนั้นคือร่างกายพอมันวิ่งได้ใจเนี่ย มันก็อยากทำอย่างอื่นอีก อายุสี่สิบกว่าวิ่งวิ่งฮาล์ฟได้เนี่ยเราก็อยากทำอย่างอื่นเราก็ไปเตะบอลเราก็ไปลองเล่นชกมวยเราก็ไปลอง ออกจากงานเนี่ยก็คือเพราะว่าวิ่งเลยนะฮะทำให้รู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรได้สมัยก่อนผมเป็นคนขี้กลัวมากอยู่ใน comfort zone ตลอดเวลาพอทำอันที่หนึ่งได้อันที่สองได้อันที่สามน่าจะทำได้พอออกจากงานมาผมก็ได้ไปทำในสิ่งที่ผมรักตอนนี้ก็คือหลักสูตรสถาบันที่ผมรักมันพาผมไปเจอคนเต็มไปหมดเลย อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันจะนึกไปถึงมันโยงกันนะครับวันนี้วันพูดเท็จเนี่ยมันจะเป็นปกติมันจะตื่นเต้นมากพูดอย่างนี้ครับลองมาพูดครับหัวใจมันจะหลุดออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะจริงๆแต่วันนี้ผมอ่ะไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ผมไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ มาพูดเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะก็คือมีความตื่นเต้นแต่แต่ปกติตื่นเต้นปั๊บหัวใจมันปุ้มปุ้มปุ้มแล้วเราจะเหงื่อแตกใช่ไหมฮะวันนี้หัวใจผมเต้นช้า เออ ก็ให้ตื่นเต้นไงหัวใจจะเต้นช้าเพราะอะไรเพราะผมวิ่งทุกวันไง ทำไมผมถึงวิ่งทุกวัน อ๋อเพราะว่าผมเข้าโรงพยาบาลไปไง ไอ้โรงพยาบาล คืนนั้นเนี่ยมันส่งผมวันนี้ด้วยผลมาถึงวันนี้ด้วยซ้ำอ่ะ มันแปลกมากเลยไอ้คืนที่เราเกลียดมันมากเลยฮะ มันมันช่างใจร้ายกับเรามากมันจับเราเข้า ซี ซี ยู ครับ แต่มันเปลี่ยนชีวิตผมมันบังคับให้ผมเปลี่ยน สิ่งที่ผมเรียนรู้สำคัญจากตรงนั้นแล้วมันเป็นจุดที่ทำให้ส่งผลต่อหน้าที่การงานครอบครัวชีวิตทุกอย่างเลยก็คือว่า ปกติเราชอบเล็งหาโอกาสที่ที่มันง่ายๆอ่ะคือโอกาสอะไรที่แบบได้โปรโมทตำแหน่งได้ไปเที่ยวหรือมีคนเอาของอะไรง่ายๆมาให้เรา แต่ผมเรียนรู้จากครั้งนั้นเลยว่าเวลาที่สุภาษิตจีนเขาบอกว่าในวิกฤตมีโอกาสเนี่ยจริงๆเลยนะครับโอกาสมันชอบซ่อนอยู่ในคำว่าวิกฤต สมัยก่อนผมจะเกลียดมันมากเลยแต่พอเหตุการณ์อันนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าเมื่อไหร่ที่มีวิกฤตมีปัญหาทีไรเนี่ยผมพยายามจะแงะดูทีเลยเฮ้ยมันต้องมีโอกาสอะไรแน่เลยวิกฤตมันมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเราให้ มันบังคับเราให้เปลี่ยนตัวเองแล้ววิกฤตผมน่ารักสุดๆเลยนะวิกฤต ผมเรียกเขาเป็นเขานะครับผมไม่เรียกว่ามันแล้วด้วยเพราะผมว่าผมเขาน่าเอ็นดูสำหรับผมมากเลยเมื่อไหร่ที่ผม ประมาทเขาจะตามมาเตือนทุกทีเลยวิ่งไม่วิ่งแล้วเอาหัวใจสั่นไปฟึบเราก็หัวใจสั่นอ่ะวิ่งต่อไปคือวิกฤตหลังจากนั้นเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตก็ตามเนี่ย ผมว่าผมเห็นโอกาส เร็วมากเลยผมจะถามตัวเองแล้ววิกฤตนี่มันเกิดขึ้นแล้วมันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย เป็นเพราะคืนนั้นเลยฮะคืนที่ผมคิดว่า มันโชคร้ายที่สุดในชีวิตสำหรับผมนะฮะ วันนี้มายืนพูดที่ที่ TED Talk ครั้งเนี้ย ตอนนี้ถ้าผมถอยกลับไป แล้วผมมองวันนั้นนะครับวันที่ผมมองนอน พะงาบพะงาบอยู่ในโรงพยาบาลแล้วคิดว่าเป็นคืนที่โชคร้ายที่สุดในชีวิต วันนี้ผมบอกได้เลยวันนั้นคือวันที่โชคดีที่สุดในชีวิตของผมเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ